เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เอามาหั่นเป็นชิ้นๆดู ความ อร่อย ทุกคนจะมาแนะนำผักชนิดนี้กันนะคะคุณหนิงเอามาทำแทน ชะอม ใบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะส่วนใหญ่ที่เยอรมันเขาก็จะเอามาทำเป็นสลัดนะคะสลัด mix รวมกับผักชนิดอื่นหรือเป็นมักกะโรนีเส้น Nudeln อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอามาล้างนะคะทุกคนผักชนิดนี้ที่เยอรมันเรียกว่าสลัดลูโคล่านะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า rocket นั่นเองนะคะก็ใส่ไข่ลงไปนะคะปรุงตามใจชอบใส่ซีอิ๊วขาวซอสหอยพริกไทยดำใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะแล้วก็โคเลให้เข้ากันจากนั้นก็เอาผัก rocket ของเรามาใส่ลงไปเลยค่ะทำการทอดใส่น้ำมันลงไปนะคะให้ร้อนๆใส่ไข่ลงไปนะคะแล้วก็ปิ้น <laughs> สวยงามน่าทาน ทอดสักหน่อยนะคะให้เกรียมๆหน่อยๆข้างในจะได้สุกเนาะเรียบร้อยแล้วก็มาผัดคะน้าต่อนี่หั่นเป็นชิ้นๆหิวข้าวทุกคนมามีปลาซาบะซาบะกินข้าวกันน้ำพริกกะปิค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ้า หิวข้าวแห้งนี่ทอดแล้วน่ากินมากน้ำพริกกะปิ ปลาซาบะ ปลา เดี๋ยวเดี๋ยวมะเคเล ลมควันนะคะมะเคเลที่ชื่อที่เยอรมันเนาะอร่อยมากไม่ต้องไปทอดปลาทูไม่ต้องไปหาซื้อปลาทูเนื้อแน่นๆอร่อยอร่อยหาซื้อได้ง่ายตามซุปเปอร์มาร์ททั่วไปเอดิค่าก็มีอันนี้คุณเองซื้อจากเอดิค่าอันนี้ผัดคะน้า ทุกคนคือมันอร่อยมากดูขออนุญาตหยิบ นี่ไปลองทำกันดูนะคะ อืม อร่อยแบบ ไม่ต้องไปซื้อชะอม ให้อยาก แทนกันได้ มือสั่นหิว หิวข้าว มือสั่นดิกดิก งานเยอะหลาย กว่าจะ ได้มากินข้าว น้ำพริกกะปิ ข้าวหมดหม้อ อร่อย ทอดออกมารสชาติ แทนกันได้ทุกคนไปลอง ต้องลองคุณเองก็ลืมมาทำคลิปเนาะ แนะนำ หลายอย่าง <laughs> อยู่เยอรมันมาสิบปีเนาะมันก็ หาอันนู้นอันนี้แทนกัน มะละกงมะละกออะไรเงี้ยใช้ พืชผักที่นี่แทนได้ โอ้ยอร่อยมากทุกคน มาค่ะมาได้อะไรกินกัน อืม อืม พริกกะปิอร่อยมาก อืม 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 ปลาทู ต้องหาซื้อมายุ่งยากใช้ปลานี้ ไม่ต้องทอดลมควันให้เราเรียบร้อย ซื้อมากินเลยทุกคนเนื้อเยอะ อร่อย ขออนุญาตสีก <laughs> สีกปลาทู ปลาทูยักษ์ปลาทูยักษ์ที่เยอรมัน อืมคุณยังชอบมาก ปลาลมควัน ดูเนื้อ อร่อย ขออนุญาตใช้มือ อืม อืมเอา ผักคะน้า โอ้ยฝนตก ฝนตกดีดีผลไม้สุก ยังไม่ไปเก็บราสเบอร์รี่สีเหลืองเลยโอ้ย เมนูข้าวหมดหม้อแล้ว ใส่ปลา น้ำพริกกะปิลงไปเอา โอ้ยอร่อย อร่อยจนหยุดไม่อยู่ข้าวหมดหม้อ นายช่างไม่กินนะคะน้ำพริกกะปิ เหม็นเหม็นปลาร้าเธอก็ไม่กิน แต่ผัดคะน้าทอดไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ยกิน ฝนตก จะตกแรงอะไรเหรอ อร่อย เอามาหั่นเป็นชิ้นๆดู ความ อร่อย อืม มันจะออกขมขม ขมขมนิดนิดๆเอาไปทำสลัดเนี่ย ฝรั่งเขาจะไปทำสลัดเนาะ คนเยอรมันที่นี่ก็จะไปผสมกับสลัดเอ่อเส้นมักกะโรนีสลัดนูดเดิล หรือไม่ก็สลัดผักอย่างอื่นนะคะ มันจะออกเป็น รสชาติแบบ ยังไงอะมันๆ ถ้ากินสดเนาะ ถ้าเอามาทอดมันจะออกขมนิดๆ อร่อย ยกคลิปยาวแล้วทุกคนจ๋าไปแล้ว อืม ปลาทู อันนี้บักแข้ง มะเขือพวงเอามาจากไทย มันหยดใส่ปลาโอ้พริกกะปิ อืมอ่ำ อืม โอ้แซ่บ อร่อยจนหยุดไม่อยู่ <laughs> กินบ่ปากบ่เว้าเลย <laughs> ไปลองนะจ๊ะทุกคนจ๋า ลองลองลอง ลองแล้วยังไงมา บอกกันด้วย คุณเองพาแซ่บ อืมเอา คำสุดท้ายไปแล้ว เดี๋ยวมันจะยาว หยดใส่ปาก คุณเองพาแซ่บ อ้ำ โอ้ยแซ่บ อืม ไปแล้วค่ะ อย่าลืมไปลองนะ ลองแล้วมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ไปให้คนอื่นด้วยนะทุกคน ถ้าอร่อยก็ ยกโป้งเลย <laughs> แซ่บหลายคุณเองกินต่อกันค่ะ ทุกคนจ๋าไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ ลุยต่อ จานที่สอง